พันตำรวจตรีสมานศรีภูลสารวัตรสอบสวนสภ.บ่อทองได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยสว่างเหตุทุ่งเหียงจุดบ่อทองว่ามีชาวบ้านพบศพลอยน้ำในฝายทดน้ำป่าปาหมู่ที่สามตำบลธาตุทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบชาวบ้านกำลังมุงดูศพที่ส่วนหัวและไหล่ลอยโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำจึงให้กู้ภัยช่วยกันนำขึ้นมาจากฝายทดน้ำมีความกว้างสิบเมตรลึกสามเมตรทราบชื่อคือนายสมบัติคำพาอายุสี่สิบสามปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหมู่ที่หนึ่งซอยเทศบาลหกถนนสายหนองเสม็ดบ่อทองตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีสวมเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ทางกู้ภัยนำศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลบ่อทองเพื่อหาสาเหตุการตายในครั้งนี้จากการสอบถามนางสาวบัวขำสาแก้วอายุสี่สิบสามปีชาวบ้านที่พบศพลอยน้ำคนแรกเล่าว่าตนเองพร้อมกับสามีและลูกๆรวมห้าคนได้ชวนกันออกมางมหอยที่ฝายทดน้ำแห่งนี้ขณะที่กำลังงมหอยอยู่นั้นได้เหลือบไปเห็นบางอย่างผุบๆโผล่ๆตอนแรกคิดว่าเป็นลูกมะพร้าวจนกระทั่งเกิดแรงกระเพื่อมของน้ำส่วนหัวและส่วนอื่นจึงโผล่ออกมาชัดเจนเลยรู้ว่าเป็นศพจมน้ำรู้สึกตกใจมากจึงรีบวิ่งขึ้นมาจากน้ำทันทีแล้วบอกสามีให้ไปบอกชาวบ้านมาช่วยดูจนกระทั่งทราบภายหลังว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตเป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียงที่ทางญาติกำลังออกตามหาต่อมานายธนวัฒน์คำพาญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่เกิดเหตุเปิดเผยว่าผู้ตายได้หายออกจากบ้านมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้ออกกันช่วยตามหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ปกตินายสมบัติผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคลมชักแต่ชอบเดินไปมาตามถนนใกล้บ้านพักและกลับเข้ามาบ้านทุกครั้งไม่เคยเดินมาถึงจุดที่เกิดเหตุหรือเดินออกมานอกถนนจนมาครั้งนี้ได้หายตัวไปแล้วมาพบเป็นศพจมน้ำดังกล่าวซึ่งคงต้องรอผลการตรวจสอบอีกครั้งต่อไป